แต่อย่างนี้ละกันคนละครึ่ง plus เนี่ยนะครับถ้าหากเอาไปใช้ผิดประเภทไม่ได้ใช้ตามที่เขาตั้งใจเอาไว้
เอาไปซื้อของซื้อข้าวกิน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดและที่สำคัญมันผิดกฎหมายตำรวจเขาตามจับถึงที่เลยนะครับ ไอ้ที่ว่าไปใช้ผิดประเภทอย่างไรก็คือไปใช้แบบว่าแลกเป็นเงินสดมา อันนี้ถือว่าผิดประเภทและผิดกฎหมายนี่ครับตำรวจเขาเอาจริงเอาจังเลยนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
พลตำรวจโทณัฐศักดิ์ ชวนาสายผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับเขาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับแถลงผลการปฏิบัติการที่ชื่อว่ารับแลกลวงสกัดขบวนการโกงสิทธิ์รัฐจับกุมขบวนการทุจริตคนละครึ่ง
อืม
plus
ค่ะ
เนี่ยทำยังไงนี่ฮะเป็นปฏิบัติการนี้เลยรับแลกลวงถามว่าทำยังไงอ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้มีการพบเห็นในโซเชียลเพราะเป็นการโฆษณาชักชวนให้เอาสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus มาแลกเป็นเงินสดแล้วเขาเชิญชวนอย่างนี้เลยนะสุภัสรา
รับสแกนคนละครึ่ง
โจงขึ้นมากเอาอย่างนี้เลยอ่ะเห็นไหม
ฮะ
เรทร้านค้าลูกค้าเติมเองหัก30 บาทแล้วรับไปเลย270นี่ลูกค้าในร้านเนี่ยเติมเนี่ยเท่าไหร่หัก50รับไป100คือได้เงินอย่างนี้
ลักษณะเหมือนเจ้าของร้านที่รับสแกนเนี่ยก็กินหัวคิวไง
นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นเลยครับสุภัสราและตำรวจเขาจับจริงนี่เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูเขาจับกุมผู้ต้องหาไปได้3คนนะฮะและยึดของกลางคือโทรศัพท์มือถือ5เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก1เครื่องนี่ไปจับถึงบ้านน่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้เลยอ่ะ มาเล่าสู่กันฟังนี่ไม่ใช่ว่าจะซ้ำเติมอะไรยังไงนะเพื่อให้ดูให้เห็นเป็นตัวอย่างว่ามันผิดกฎหมายเพราะว่าเราเนี่ยถือว่า
ค่ะ
ถ้าทำอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆนะเหมือนเป็นการโกงรัฐ
อืม
เพราะว่าจุดประสงค์เขาต้องการให้ประชาชนไปจับจ่ายซื้อของ
ใช่ ให้มันเกิดความหมุนเวียน
ถูกตำรวจสอบสวนกลางเขาเน้นย้ำเลยนะครับการแลกวงเงินสิทธิ์โครงการเป็นเงินสดอย่างนี้ถือว่าผิดทางอาญาฐานร่วมกันฉ้อโกงทั้งผู้แลกและผู้รับแลก
อืม ค่ะ
ฉ้อโกงรัฐผิดอาญา
โห
ผิดอาญานี่มันยอมความไม่ได้นะต้องบอกอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
ก็คือคุณโกงรัฐอย่างที่ผมบอกให้เข้าใจง่ายๆผู้กระทำผิดจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
ไม่ว่ามองมุมไหนก็ไม่คุ้มทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปทำนะฮะและจะถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นของรัฐด้วยรวมถึงต้องคืนเงินให้แก่รัฐบาลอีกต่างหากคืนเงินอย่างเดียวไม่พอโดนปรับ
จริง ใช่
แล้วไม่รู้จะต้องติดคุกด้วยไหม
ขึ้นศาลเสียเวลา
ใช่ มาเล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชมจะได้รู้เท่าทันว่าข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นใช้อะไรนะคะใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์
ครับ
ของโครงการนี้โครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ